ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกและก็แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวยครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ สรุปตัวเลขที่เด่นที่สุดในแต่ละงวดนะครับ ก็เป็นเลข ที่ ส่วนมากจะมาล่างนะครับเพราะว่าเข้าดีนะครับเดินดีนะครับก็มา ทำหรือว่ามาสรุปให้ ท่านสมาชิกรับไปเป็นแนวทางนะครับ ก็ยังไม่มั่นใจนะครับก็เดี๋ยวไปโค้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็ดูไปเป็นแนวทางซะก่อนนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับก็ อย่าลืมคำเตือนนะครับคำเตือนก็สูตรนี้ก็เป็นการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่แนะนำหรือชักจูงให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ขอให้สมาชิกและท่านที่ติดตามช่องของเรา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับ ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับก็ สูตรของเราก็เดินมาก็หลายงวดแต่ผมจัดมาสรุปให้ ท่านสมาชิกได้ไปเป็นแนวทางแค่นะ สองสามชุดห้าสองสามงวดที่ผ่านมานะครับ <coughs> ครับ เลขที่ออกมานะครับหนึ่งห้าเก้าล่างเก้าสองนะครับก็เราก็เก้าบวกเก้าได้แปดนะครับ แปดมาบวกสองนะครับบวกสองนะครับยกสองเอาไว้นี่ครับแปดบวกสองได้สามนะครับศูนย์ก็เอามาจากเก้านี่นะครับ เก้าเป็นศูนย์นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้เราก็ เอา แปดบวกสองนะครับได้ศูนย์หนึ่งตัวแล้วนะครับจากนี้มาเราก็ บวกหกคงที่นะครับก็ได้สี่กับสามนะครับ สี่กับสามตัวเลขที่ออกมานะครับ เลขที่ออกมาคือสามศูนย์แปดล่างสามศูนย์นะครับเราเข้าที่สามศูนย์ล่างนะครับ ครับ เข้าที่สามศูนย์นะครับ แล้วก็ต่อมาเหมือนเดิมนะครับเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับตัวด้านนี้เราก็ได้มาคือศูนย์หนึ่งเก้าด้านนี้มาเราก็ได้หนึ่งเจ็ดหกนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ ห้าเจ็ด ห้าห้าเก้าเจ็ดล่างห้าเจ็ดนะครับเราเข้าที่เก้าเจ็ดนะครับก็บนนะครับ เอ่อต่อมานะครับต่อมาก็ทำเหมือนเดิมนะครับ งวดที่แล้วครับงวดที่แล้วก็ ห้าเก้าเจ็ด ล่างห้าเจ็ดนะครับ เราก็ บวกเหมือนเดิมนะครับได้สองนะครับได้สองมาบวกเจ็ดคงที่นะครับเจ็ดหลักหน่วยนะครับ เราก็ได้มาก็ คือเก้านะครับ แต่ด้านนี้เรานับต่อมาจากนี้เราก็ได้แปดกับศูนย์นะครับ ด้านนี้บวกกันนะครับหกบวกสองนะครับ เราก็ได้แปดกับเจ็ดนะครับ ได้แปดกับเจ็ดเลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาก็คือเก้าศูนย์ห้าล่างศูนย์เจ็ดเราเข้าที่ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับเข้าที่ศูนย์เจ็ดนะครับ เรามาดูงวดนี้นะครับงวดนี้เราก็ได้อ่าเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับตัวเลขที่ออกมานะครับเราก็ได้มาที่เจ็ดแปดหกนะครับ ด้านนี้เราก็ได้สองหนึ่งศูนย์นะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับเราก็ได้หนึ่ง สองหนึ่งศูนย์นะครับ เลขที่จับคู่นะครับจับคู่ก็ จับคู่มาก็มี ดังนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าตัวเลขอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ก็เน้นๆก็มีสามชุดนะครับ นอกนั้นก็เป็นตัวรองนะครับ ครับนี่ละเป็น สูตรสรุปที่เคยเข้ามาประจำนะครับ สรุปเลขเด่นประจำงวดนะครับ วันนี้ผมมั่นใจคือ หลักหนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับหนึ่งก็ มีเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งนะครับ ศูนย์ก็มีเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หกนะครับ ส่วนเลขสองนะครับก็มีเจ็ดสองแปดสองสองหกนะครับ ก็ ไม่น่าจะพลาดนะครับ ครับก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับท่านสมาชิกก็ ดูไปเล่นๆไปก่อนนะครับเปรียบเทียบกับ ของท่านอื่นที่ เขาลงมาในคลิปก็ไปดูๆแล้วมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ครับ สูตรนี้ก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็ขอให้สมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางเท่านั้น ก็ อย่าเพิ่งลงทุนให้มันอะไรเยอะแยะนะครับก็ความมั่นใจไม่มีก็ ดูไว้ก่อนนะครับเพราะว่าสูตรแต่ละสูตรก็มีการหลุดกัน พลาดได้เหมือนกันทุกสูตรนะครับสูตรไหนก็สูตรนั้นแหละก็มีการพลาดได้นะครับ สูตรนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่ความมั่นใจก็คือผมมั่นใจนะ ก็ขอให้สมาชิกเอาไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ อ่า ครับเดี๋ยวผมจะแถมเลข หลักร้อยนะครับหลักร้อยบนนะครับหลักร้อย ก็จะมีสี่ตัวนะครับ สี่ตัวก็ให้สมาชิกได้เอาไปเลือกเอาดูเองนะครับ หลักร้อยก็เข้ามาอยู่ประจำนะครับแต่ไม่รู้จะมาตัวไหนนะครับ ต้องขออภัยนะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็ มี ห้า สี่ สามแล้วก็ศูนย์นะครับสี่ตัวนะครับหลักร้อยนะครับ หลักร้อย หลักร้อยนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณานะครับ ชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับหลักร้อย แต่สูตรนี้น่าจะเป็นเลขล่างมากกว่านะครับหลักร้อยนะครับมีห้า สี่ สาม ศูนย์นะครับ งวดที่แล้วก็ได้มาก็มี หนึ่งศูนย์เก้าเข้าไปที่เลขเก้านะครับ หลักร้อยนี่เข้ามาอยู่ประจำนะครับ ก็ยังไม่พลาดนะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยบนนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ